สมแล้วแล้วตังกุยล่ะคะ
ตังกุยเนี่ยเป็นตัวที่เหมาะสมกับ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย นะคะ
เพราะว่าอย่างตังกุยเนี่ยมันเป็นของคนจีนไงวิเป็นคนจีนก็จะรู้ว่าเวลาเข้าร้านยาจีนปั๊บ
อืม ครับ
ถ้าบำรุงเลือดเนี่ยอย่างคนที่เป็นโลหิตจางหรือว่าเลือดไม่ดีเลือดเป็นพิษเนี่ยจะต้องทานตังกุยมาต้มกิน
อา
ใช่
แล้วก็จะหายจริงๆนะพี่นัทแต่วิงงว่าอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดไม่ใช่เหรอคะแล้วเกี่ยวอะไรกับวัยทอง
อืม วัย
เราก็
ได้ไงอะ
ทอง
คุณวีก็คิดว่ามันเป็นของผู้หญิงด้วยถูกไหม
ใช่ใช่เพราะว่า
เออนั่นน่ะสิ
ประจำมันเกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนนะคะมันทำให้เลือดออกได้ดีอ่ะ
อ๋อ ครับเกี่ยวกันยังไงครับ
บำรุงเลือดอืม
กับผู้ชาย
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะคือตังกุยเนี่ยไม่ใช่ยาในเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ
อ๋
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวยาที่ทำให้เลือดเนี่ยมีคุณภาพ
อ อ๋อ
เลือดมีคุณภาพนี่หมายถึงว่ามีเม็ดเลือดแดงที่สมบูรณ์ดีนะ
อ๋อ
ค่ะ
คะการไหลเวียนของเลือดดี
ครับ
มี
อืม
ตัวเม็ดเลือดเนี่ยได้ปริมาณที่สามารถที่จะหล่อเลี้ยงภายในร่างกาย
ค่ะ
ครับ
ได้แล้วก็ตัวตังกุยเนี่ยมีฤทธิ์ในการบำรุงระบบประสาทด้วย
อืม
อืม
แล้วก็
อ๋อ
ช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคือไม่ให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าไปใช้
อ๋อ ได้
เข้าไปเก็บสะสมเอาไว้
ไว้เยอะอ
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตังกุยก็เลยเป็นตัวที่ทำให้นำพาเลือดที่มีคุณภาพเนี่ยไปสู่ส่วนต่างๆใช
ืม ก็คือเอาไปเลือดไหลเวียนใช้ในร่างกายได้ดี
่ใช่ ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะครับ
เออ
แบบที่คุณหมอบอกก็คือมี4อย่างใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
นำเอา4อย่างนี้มารวมกัน
ค่ะ
จะเกิดผลอะไรบ้างครับ
องค์ประกอบทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะอันที่หนึ่งเลยคือปรับสมดุลฮอร์โมนเพราะว่าเรามีฮอร์โมน
เออ ใช่ครับ อืม
อืม
2ตัวคือกระชายดำกับ
ค่ะ
ครับ
โสมนะคะงั้นองค์ประกอบของฮอร์โมนจะถูกดำเนินการครบ
อืม
แล้วก็มีตัวหอยนางรมมา
ค่ะ
อา
ค่ะ
ช่วยในการกล่อมให้มันตับที่มันร้อนจาก
อืม
อ๋อ
พิษต่างๆอย่างเช่นพิษจากอาหารหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ค่ะ
หรือว่าไขมันที่ตกค้างในตับเนี่ย
ค่ะ
อืม
ทำให้ขจัดออกไปได้แล้วก็ตัง
ครับ
อืม
กุยเนี่ยทำให้สารฮอร์โมนที่เราสองตัวนั้นเข้าไปเนี่ยแล้วก็
อืม
หอยนางรมเนี่ย
ค่ะ
มันถูกนำพาไปส่วนต่างๆของร่างกาย
ได้ด
อืม
แล้วก็ไปสลายที่มันคั่งติดในหลอดเลือดที่มัน
ี อืม
ข้างนี่อะไรข้างครับ
ติดขัด มันเป็นก้อนของเหลว
เออ
ของอาจจะเป็นไขมันหรือว่าเป็นสารต่างๆที่มันตกค้างอะค่ะ
อืม
ที่มันอุดๆอยู่ว่างั้นเถอะอา
แล้วมันก็ติดขัดอยู่ใช่มันก็ทำให้เดินไม่สะดวก
อืม
ครับ
อย่างหลอดเลือดเดินไม่สะดวกเนี่ยก็ทำให้เกิดโรคหัวใจ
อืม
อืม
หลอดเลือดหัวใจอะไร
อืม
ครับ
พวกนี้ค่ะตัวนี้มันก็ทำให้เลือดไปสู่อวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะมี
อืม
ความแข็งแกร่งมี
ครับ
ค่ะ
กำลังงานได้ดีแล้วก็โสมเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายสามารถปลดปล่อยพลังงานออกมาได้เยอะคือ
อืม ครับ
อ๋อ
อย่างสมมติว่าเวลาที่เราเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียหรือว่า
ครับ
ต้องการที่จะอดทนต่อความเครียดหรือสภาวะบีบคั้นอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
โสมมันจะเป็นตัวช่วยผลักพลังงานตัวนี้ออกมา
ครับ ลองเปรียบเทียบกับ ยาตะวันตกแล้วกันเราไม่พูดว่าอันไหนดีกว่ากันพูดว่าแตกต่างกันยังไง
ค่ะ แตกต่างกันเพราะว่า อย่างที่บอกว่าจากทฤษฎีแผนไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นการรักษาเป็นองค์รวม
ครับ
ค่ะ
อืม
เราจะบอกว่าแผนไทยเป็นการรักษาแบบยั่งยืนก็ได้ เพราะว่าอยู่ที่สาเหตุอยู่ที่ต้นตอ
อืม ครับ
ต้นตอเกิดจากการไม่สมดุลของร่างกาย
อืม
การเสื่อมของร่างกายตามวัย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราเข้าไปปรับสมดุลจากความเสื่อม
ค่ะ
ไปต่อต้านความเสื่อมความชราที่เกิดขึ้นเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันจึงยั่งยืนกว่า แล้วก็ อย่างที่บอกว่ายาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงของกันและกันแต่ยาไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ป้องกัน
ผลข้างเคียง ค่ะ
เพราะว่าอย่างฤทธิ์ตัวหนึ่งใช้ตัวนี้ป้องกัน
อืม ครับ
อ๋อ
อย่างที่เล่าเรื่องโสมให้ฟังกับหอยนางรมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผลข้างเคียงของยาไทยจะมีน้อยกว่า
ครับ อืม
นะคะแล้วถ้าเป็น
อืม
ทำครบวงจรเป็นตำรับแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ตัวที่ตกค้างจะไม่มี เพราะว่ามันจะถูกขับออกจากร่างกาย
อืม
ครับ
เพราะว่าการไหลเวียนมันดีไม่มีการอุดตัน
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือข้อเปรียบเทียบแต่ถามว่าแผนไทยกับแผนปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ขัดแย้งกันเลย
อืม
อย่างที่เล่าให้ฟังว่าทฤษฎีทั้งสองอย่างเนี่ยสามารถจะเอามาเทียบเคียงกันได้ด้วย
ค่ะ
อืม
อืมอย่างสมุนไพรไทยนี่ถ้าทานเวลาต่อเนื่องจะมีเขาเรียกอะไรสามารถทานได้ต่อเนื่องไหมตลอดไปเลยได้ไหมคะ
อืม
ทานได้ต่อเนื่อง
ตลอดไปเลยสามแบบเป็น10
นะคะใช่แต่ว่า
ปีเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้เลยเหรอคะ
คือทานได้ต่อเนื่องถ้ามันเป็นอาหาร
อ๋อ
ถ้ามันเป็นอาหาร
ถ้ามันเป็น
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นยาก็คือจะต้องใช้เฉพาะกิจในช่วงใดช่วงหนึ่ง
เหมือนกัน อ
ครับ
นะคะ เพืราะว่ายาเนี่ยมันถ้าเกิดว่าเราต้องทานไปตลอด
ม
อันนั้นแสดงว่ายานั้นคงไม่หาย
เออแสดงว่ายา
อืมอืม
แต่ว่า
ไม่ดีแล้วนะอย่างนั้น
ใช่ แต่ว่าพอเป็นอาหารปุ๊บมันก็คือเหมือนกับการบำรุงการเสริมสร้าง
อืม อืมสุดท้ายอยากให้คุณหมอตุ๊กนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะดูแลตัวเองก่อนที่จะเข้าถึงวัยทองควรจะทำยังไงบ้าง
อืม อืม
ค่ะ
ควรจะแต่ตัวยังไง
เตรียมตัวยังไงบ้าง
อืม
ค่ะ ก็คือ 1 ต้องสังเกตตัวเองนะคะ
ครับ
เพราะว่าส่วนอย่างที่บอกว่าอย่างผู้ชายเนี่ยก็ไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยสนใจ
เออ
ไม่ค่อยส่องกระจก ไม่ค่อยพินิจพิเคราะห์ว่าวันนี้ตัวเองเปลี่ยนแปลงจากวันก่อนๆหรือว่าปีก่อนๆเป็นยังไงนะคะ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะส่องแล้ว
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอาหาร
ครับ
อืม
อาหารนี่เป็นบ่อกเกิดของโรคนะคะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้รับอาหารที่เหมาะสมนะคะ หรือว่าทานอาหารประเภทซ้ำๆหรือว่า
อืม
ต้องเลือกกันนิดนึง
ใช่ หรือว่าอาหารที่มีไขมันสูงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าน้ำตาลมากๆ
ค่ะ
แป้งมากๆเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยแก่ก่อนวัยเสื่อมได้เร็ว
อืม
อืม
นะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าการหาความรู้ในเรื่องสุขภาพเนี่ย
อืม
อืม
ทำให้เรามีภูมิปัญญาเป็นของตนเองสามารถ
อา มีภูมิต้านทานของตัวเองด้วย
อ่า
ใช่ แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้
อืม
ครับผม
อืม
ยาสมุนไพรไทยนั้นนอกจากจะให้ผลการรักษาที่ดีไม่แพ้การรักษารูปแบบอื่นๆแล้วยังช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนครับตอนนี้เราไปฟังความเห็นจากผู้ชายที่มีประสบการณ์วัยทองกันครับว่าเขามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง ขอถามก่อนว่าพี่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ผม บอกดีว่า48ครับ
<laughs> เท่าไหร่นะ
48ครับว่าจะไม่บอก
48นะ 48 <laughs> เนี่ยพี่เจี๊ยบคิดว่าตัวเองนี่เข้าสู่วัยเขาเรียกวัยทองหรือยัง
เข้าครับเข้า
เข้าแล้วนะ
ครับเข้าแล้วฮะ
ครับ อาการสำคัญเลยที่แบบว่าเฮ้ยฉันว่าฉันอยู่ในวัยทองแน่ๆเลยนะ
มันรู้สึกมันเพลียมันล้าแล้วมันก็ปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อย
ครับปัสสาวะบ่อยแล้วปัสสาวะไม่สุด
ปัสสาวะบ่อยนี่กลางคืนนี้สักกี่ครั้ง
7-8ได้นะ
7-8 ครั้ง
แทบจะไม่ได้นอนนะ
โอ้โหงี้ปัญหาวัยทองเนี่ยหลักๆแล้วผู้ชายเนี่ยเขาจะมองไปถึงเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเสื่อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีปัญหาไหมครับ
มีครับ
มีนี่มีกี่ปีแล้ว
ผมเหรอประมาณสัก2 ปีผ่านมาแล้ว2 ปีผ่านมาฮะ
2 ปีผ่านมาโอเค 46เริ่มมีอาการมันเป็นไง
มันเพลียความรู้สึกมันจะ หดไป
ครับ
แล้วก็พูดตรงๆมันไม่สตรองอ่ะมันสตรองแต่ไม่เต็มที่
ปัญหาอะไรเกิดบ้าง
นี่แหละปัญหาครอบครัวครับ
ปัญหาครอบครัว
ปัญหาครอบครัว
ยังไงบ้างอธิบายนิดนึงได้ไหม
แล้วก็ แหมคนเรามีภรรยานะอยู่ด้วยกัน
ครับ
ที่มันจะกุ๊กกิ๊กอะไรกันเนี่ย เราเกิดอาการอย่างนี้มาภรรยาก็เบื่อหน่ายหาว่าเราไปมีกิ๊กมาก่อนแล้วกลับมาแล้วไม่
มีอะไรข้างนอก
ทำการบ้านไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับแล้ว แก้ปัญหายังไงเรื่องนี้
ผมเหรอก็ หายาบำรุงบ้างอะไรบ้าง
ครับ ก็คือลองทานยาบ้างลองของยาไทยๆบ้างแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง มันมีผลดีไหม
ก็ดีนะมันมีผลฮะมันมีผลดีจากที่ผมปัสสาวะบ่อย
ครับ
มันก็เริ่มน้อยลง แต่บางทีคืนนึงไม่ปัสสาวะเลยก็ นอนปกติ
อย่างนี้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแน่นอน
เริ่มนอน แข็งแรงฮะ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องนั้นล่ะ
โอ้ พูดตรงๆเลยนะ
ครับ
ปกติเนี่ย <coughs> ผมเนี่ยวัยอย่างผมเนี่ยทำงานหนักอย่างเงี้ย พอเราปฏิบัติภารกิจเสร็จ
ครับ
หลับ
<laughs>
เหมือนกับฟิวขาดแล้วปอกลงไปเลย
ครับ
แต่พอสมุนไพรที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะ
ของไทยๆเนี่ยนะ
ของไทยๆเนี่ยโอ้โหสกัดมา4 ชนิดเลยนะที่ผมดูนะ
ครับ
พอเราปฏิบัติปุ๊บ
ครับ
แทนที่เราปอกไม่เฮ้ยมันยังมีเวลาคุยเราถามนู่นถามนี่เอ้ยนี่เรายังมีเวลา
ครับคือเสวนากันได้
ใช่
คุยกันได้รู้เรื่อง
ใช่
ว่าพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนดีอะไรก็ว่ากันไป
เราปรับความเข้าใจกันได้ไง
ครับ
ตอนนี้ภรรยาไม่ต้องกลัวแล้วเอ้ยไปมีก๊กกิ๊กคงไม่มีแหละ
มีเวลาคุย ครับฝากให้คุณผู้ชมหน่อยว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองเข้าสู่วัยทองแล้วเนี่ย ปฏิบัติตัวยังไงดี
จริงๆแล้วนะฮะคนที่เข้าอยู่วัยทองเนี่ยผมว่าน่าจะดูแลรักษาสุขภาพนะฮะ
ครับ
รักษาสุขภาพไม่สุดเลย แล้วก็ ระวัง หย่อนสมรรถภาพเลยพวกเนี้ย ผมว่าหาสมุนไพร ของไทยๆเนี่ยมากินดีครับ
ในช่วงหน้าพบกับหมอแดงที่จะมาเล่าถึงประสบการณ์การดูแลคนไข้วัยทองและผู้ชายจะมีวิธีการรับมือกับวัยทองอย่างไรบ้างติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น